จังหวัดเชียงใหม่ และท่านผู้มีเกียรตินะครับ ร่วมกันโปรยดอกไม้ในการปล่อยขบวนรถบุปผชาตินะครับ ผมจะขอนับนะครับหนึ่ง สอง สามครับ ท่านได้ทำการโปรยดอกไม้นะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ว่า งานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับ และการปล่อยขบวนรถบุปผชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะเริ่มต้นขึ้นณบัดนี้ครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นเลยครับไปฝั่งนู้นเลยนะครับ
และในตอนนี้ขบวน รถบุปผชาติก็จะเคลื่อนผ่านสู่สายตาท่านผู้มีเกียรติและนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ ขอความร่วมมือนะครับ สองฝั่งถนน ขอพื้นที่สำหรับให้ขบวนผ่านได้อย่างสวยงามและก็ชัดเจนนะครับ มาแล้วครับสำหรับป้ายขบวนงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นะครับนำโดยมิสเตอร์เชียงใหม่ รองมิสเตอร์เชียงใหม่ สองพันสิบเจ็ด และก็นางสาวเชียงใหม่ สองพันสิบห้า และ สองพันสิบหก นะครับ
Ladies and gentlemen, now the banner of the forty-first Chiang Mai Flower Festival is coming here, and then we see the banners, and then next is the marching school band from Sacred Heart School, Chiang Mai Kids in Chiang Mai.
และตามมาด้วยนะครับขบวนของโรงเรียนพระหฤทัยเชียงใหม่นะครับ เดินต่อเนื่องกันเลยนะครับ ที่จะอวดโฉมสู่สายตานักท่องเที่ยวและท่านผู้มีเกียรติทุกทุกท่านนะครับ
Ladies and gentlemen, please welcome, give them a big hand, the first marching school band, which is leading the Flower Festival Parade twenty seventeen. All of the members are Chiang Mai kids, about one hundred fifty members. And the Sacred Heart Marching Band is the second marching school band on Thailand. It is from Chiang Mai Sacred Heart School. It was established in nineteen eighty-five. The band has Pasadena, California, in the United States of America. And this band accepted the Special Honor Teacher in Bangkok for two thousand nine. And two thousand nine, this march band brought back home the Gold Award. So this is the proudness of Chiang Mai.
ขอเชิญตัวแทนของโรงเรียนพระหฤทัยเชียงใหม่ขึ้นรับโล่จากท่านประธานในพิธีด้วยนะครับ เชิญบนเวทีเลยครับ นี่ก็คือโรงเรียนพ มหฤทัยเชียงใหม่นะครับ สร้างสีสันให้กับงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ และก็นำขบวนนะครับรถบุษบกที่อัญเชิญถ้วยรางวัลพระราชทานจากพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ
การขบวนบุปผาชาติ ที่บริหารส่วนจังหวัดของทุกท่าน
ซึ่งพระองค์ท่านได้มีพระมหากรุณาธิคุณต่อจังหวัดเชียงใหม่
ในครั้งนี้ เป็นรถขบวนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่
อันหาที่สุดมิได้นะครับได้พระราชทานถ้วยรางวัลสำหรับการประกวดขบวนรถบุปชาติ
ซึ่งปีนี้ ได้จัดทำมา
ในครั้งนี้นะครับทั้งประเภทอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม
งานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับ
ประเภทสวยงามแล้วก็ประเภทความคิดสร้างสรรค์นะครับ
ของจังหวัดเชียงใหม่ ในเรื่องราวว่า
The car you can see now just in front of the stage is very important to the Thai people.
เจ็ดร้อยสาวปี
The meaning represents
มูล พฤกษา
such high honor
มหาบุปผาชาติ
as nature the awards statue is from. Uh,
ซึ่งจะสอดคล้องกับเหตุการณ์เสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทร
The awards today are beauty, creativity, and the final category is the preservation of nature.
มหาภูมิพลอดุลยเดช
และขบวนต่อไปนะครับที่จะเคลื่อนทางเข้ามาสู่ด้านหน้าประพิธี
น้อมรำลึก
ให้ทุกท่านนั้นได้
ในพระบารมี
ยลโฉมความงดงามของริ้วขบวนนะครับ
อันยิ่งใหญ่ไพศาล
ก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อย่างหาที่สุดมิได้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่
ขบวนรถบุปชาติขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นั้น
จึงได้ตกแต่งรถบุปผาชาติ
ประกอบได้ถึงเรื่องราวกว่าเจ็ดร้อยสาวปี
เป็นงานเทิดพระเกียรติ
มูลพฤกษามหาภูมิชาติซึ่งสอดคล้องกับ
องค์พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
สีสันช่วงเทียนนะครับที่เป็น สำคัญการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
บนรถบุปผาชาติ
และที่นั่นมาเป็นขบวนรถของอบจเชียงใหม่นั้นก็คือ
ทั้งได้จำลองจ๊างคู่พระบารมีน้อยใหญ่ มาประดับรายล้อม
รองอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand ปีสองพันสิบหก
รอบพระบรมฉายาลักษณ์
นะครับ นางสาวอัจฉรีบัวเขียวและก็คุณธวัชชัยจันปานรองอันดับหนึ่ง
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทร มหาภูมิพลอดุลยเดช
Mister
ประดับด้วยดอกไม้สดโทนสีเหลืองสีประจำพระองค์
สองพันสิบหกนะครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีขบวนของ
พร้อมด้วยมวลพฤกษานานาพันธุ์
รถ ชาติอบจเชียงใหม่เป็นประจำประเทศภูฏานและที่จะ
ที่สวยงาม สมกับคำสมญานาม
นั้นได้
เจียงใหม่
อนุรักษ์นะครับ
นครอันเป็นที่สุด
โดยมีการ
ทางวัฒนธรรม
นำเอาคำขวัญของจังหวัดเชียงใหม่
แห่งล้านนาไทย
ที่บอกว่า ดอยสุเทพเป็นสีประเพณีล้วนงามตา
ดอยสุเทพเป็นสี
ชาติล้วนงามตา
ประเพณีเป็นสง่า บุปผาชาติล้วนงามตา งามล้ำค่านครพิงค์
และต่างๆนั้นต่างก็เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าริ้วขบวนของเขานั้นมีความยิ่งใหญ่อลังการของความร่วมมือทุกท่านนั้นที่ออกจากพื้นที่ไปไหนนะครับ และในส่วนนี้นะครับก็มีนางสาวเชียงใหม่
ถ้าจะให้ถ่ายตรงนี้แล้วเราก็หยิบเครื่องไว้ตรงที่อื่นต่อ
นางสาวสุภาพร วุฒิพฤกษ์นะครับและก็รองอันดับต่างๆนำมาในขบวนโดยนะครับ
ถ้าถ่ายอย่างนี้ไม่ มีกล้องแค่ตรงนี้เอง
และส่วนขบวนที่ผ่านไปก็เป็นนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจเพิ่นจะมาร่วมขบวนโด
Sarapi District. Sarapi.
เป็นขบวนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งท่านมาได้ร่วมประกวดนะครับ แต่ว่าเขาได้ร่วมสืบสานการจัดงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่
And
ให้เกิดความ งดงามนะครับ
Of the Thai They are from Chiang Mai Province of People's State and the leader of the Elephant Road. They are coming with the Buddhist by life and their term is Phum Phon. Of the Brahmin faces that grew from their nineteen seventy-three Brahmin from their movement by the name of the term is Phum Phon the here.
ขอเชิญท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับขึ้นรับโล่ที่ระลึกจากท่านประธานในพิธีครับและขบวนที่สองนะครับก็คือขบวนของเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับมวลมหาบุปผาชาติเฉลิมราชพิสิทธิ์ตระการตาเทศบาลนครเชียงใหม่ก็ได้สร้างสรรค์รถบุปผชาตินะครับที่งดงามอย่างยิ่งเลยนะครับด้วยพฤกษาคฑาพันธ์เป็นการเฉลิมฉลองและเป็นการเทิดพระเกียรติยศในมหามงคลโอกาสทรงทรงราชแห่งมหากษัตริย์กษัตราธิราชเจ้ามหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลนะครับตกแต่งด้วยความงดงามอย่างยิ่งเลยนะครับต้องการที่จะได้เคลื่อนผ่านสู่สายตาท่านผู้มีเกียรติตอนนี้เป็นขบวนนำเคลื่อนผ่านด้านหน้าบริเวณประรำพิธีแห่งนี้นะครับซึ่งขบวนนี้ทางเทศบาลนครเชียงใหม่ได้ตกแต่งด้วยมีรูปสัตว์มหามงคลก็คือพญาสุเรนทราชิตหรือว่าพญาครุฑอันเป็นเครื่องหมายแห่งพระราชอำนาจคอยสอดส่องดูแลประชาราษฎร์ปราบปรปักษ์ทุกภัยต่างๆเพื่อทุกคนทุกท่านนั้นได้อยู่ดีมีสุขนะครับ
บอกไม่มีย้ายเลย Can remove.
และในตอนนี้นะครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ขึ้นรับมอบโล่จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
Le premier char de couleur dans la parade, c'est le char Kali de l'organisation administrative provinciale de Chiang Mai. Vous voyez l'image du roi Bhumibol Adulyadej, entouré par plusieurs chars de couleurs jaunes, la couleur symbolique du roi. Cette année, pour rendre hommage au roi décédé, la majorité des chars du mont des projets royaux est mise en place par Sa Majesté le roi Bhumibol Adulyadej. Le deuxième char que vous voyez maintenant est préparé par la municipalité de Chiang Mai pour honorer le roi Maha Vajiralongkorn, notre roi, nouveau roi de Thaïlande depuis le premier décembre deux mille seize. Vous pouvez trouver le grand pagoda qui est considéré comme le symbole du pouvoir royal, qui est de gouverner et diriger le pays Accompagné des mannequins et des drapeaux, le symbole de l'abondance.
花今の季節らしきはチェンマイ市役所からです。今年桜をとお空に飛んで命を添えて、色とりどりな花で街の命を表し出しを作りました。そして、クンという鳥紙を飾り、タイ国民と国を守る権利という意味があります。また、中という層を飾り、タイの豊かさを表していますので、どうぞ皆さんご覧ください。大家正在看到的是清迈市的花车，花车上装饰有各种鲜花和各种植物，来庆祝泰国第十四国王的诞辰。此外，车上还装饰有吉祥物大鹏鸟，标志着国王的权力，同时保卫着国民，给人以开运平安。
ที่ผ่านไปนะครับก็เป็นขบวนของเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับก็เป็นความงดงามอย่างยิ่งเลยนะครับ และขบวนต่อไปที่จะเคลื่อนผ่านสู่สายตาท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านณตรงนี้นะครับก็คือขบวนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่ร่วมกับการท่าอากาศยานเชียงใหม่ และศูนย์พฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ขอเสียงปรบมือให้กับขบวนนี้หน่อยนะครับ โดยขบวนนี้ครับท่านได้นำเสนอแนวคิดพฤกษานานาพันธุ์ดอกไม้ที่ท่องเที่ยววิถีไทยนะครับ เป็นการสร้างสรรค์รสบุปชาติเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐเปี่ยมไปด้วยทศบารมีแผ่ปกคลุมแผ่มายังพระสงฆ์นิกรชาวไทยผู้ผู้คนเลยครับ
The next float making its way towards the stage is from the Tourist
On the side of the backdrop is a servant elephant carries a flower plate,
Authority of Thailand, the Chiang Mai International
which means the loyalty of Thai people to His Majesty the King
Airport. This float represents the various kinds of flowers promoting tourism in Thailand.
forever and ever.
The theme of this float is in loving memory and with gratitude to the beloved King Bhumibol Adulyadej from the Thai people.
The Picture Park is on Tourist Thailand Authority Chiang Mai Bureau
เอานี้ถ่ายไหมผมถ่ายทอดสดใช่ไหม
There is the pagoda and then Thailand tourist down to Southern Blue Working by light and twenty-two pond garden full of blue and lake.
ฟ้าร้องไห้ร้องหาอาลัย
ไลฟ์เนี่ยเหรอ
นึกพระพักตร์ทรงเคยแย้มเกษมศรี แปดสิบเก้าชันษาเนิ่นนานปี พระทรงมีคุณล้นเกล้าเหนือเผ่าไทย มาวันนี้พ่อหลวงล่วงลับแล้ว พระองค์แก้วเทวาที่อาศัย